อาหารไทย เป็นอาหารประจำชาติไทย ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทย กล่าวกันว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ประกอบกับศาสตร์และศิลป์ในการประดับตกแต่ง ทำให้อาหารไทยมีรสชาติและความประณีตบรรจงไม่แพ้ชาติใดในโลก คนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก คนไทยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนิยมกินข้าวเหนียวเป็นหลัก คนไทยภาคกลางและภาคใต้นิยมกินข้าวเจ้าเป็นหลัก ซึ่งกินกับอาหารหลากชนิด จากอดีตพบว่า คนไทยโบราณจะรับประทานอาหารง่ายๆ จากวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น บางยุคได้รับอิทธิพลจากอาหารต่างชาติ เพราะประเทศไทยได้เริ่มมีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ เช่น โปรตุเกส ญี่ปุ่น จีน จึงได้รับวัฒนธรรมอาหารจากประเทศเหล่านี้ และกลมกลืนมาเป็นอาหารไทยไปในที่สุด อาหารไทยแต่ละภาคจะมีความแตกต่างกันของวัตถุดิบ วิธีการปรุง และภูมิปัญญาท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย และทำให้อาหารมีรสอร่อยและมีกลิ่นหอม ภาคเหนืออากาศหนาวเย็น ภูมิประเทศเป็นป่าเขา มีพืชผักหลายชนิด ชาวภาคเหนือนิยมรับประทานข้าวเหนียวกับอาหารที่มีไขมัน อาหารภาคเหนือรสชาติไม่เผ็ดมาก อาหารบางอย่างใส่เครื่องเทศที่มีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ อาหารบางอย่างได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ตัวอย่างอาหารภาคเหนือ เช่น น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง น้ำพริกตาแดง แคบหมู ไส้อั่ว แกงแค แกงฮังเล แกงโฮะ ข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวกั้นจิ้น จอผักกาด เป็นต้น อาหารภาคกลางจะมีรสกลมกล่อม ประกอบอาหารด้วยความประณีต รับประทานกับข้าวเจ้าหุงสุก อาหารบางชนิดมีกะทิ ซึ่งได้จากมะพร้าวเป็นส่วนประกอบ คนภาคกลางชอบรสเผ็ด จึงชอบรับประทานน้ำพริก ผักจิ้มพร้อมเครื่องเคียง ยังมีน้ำพริกแกงเผ็ดเป็นส่วนประกอบในอาหารอีกหลายรายการ ตัวอย่างอาหารภาคกลาง เช่น ผัดไทย พะแนงเนื้อ ฉู่ฉี่กุ้งแม่น้ำ หลนกุ้ง ต้มยำกุ้ง แกงส้มชะอมไข่ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกลงเรือ แกงเผ็ด แกงเขียวหวาน แกงเทโพ เป็นต้น วิถีชีวิตชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเรียบง่าย สะท้อนในสำรับอาหารไม่สลับซับซ้อน นิยมรับประทานกับข้าวเหนียวนึ่ง อาหารมีปลาร้าเป็นส่วนประกอบสำคัญ อาหารบางชนิดได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้าน อาหารส่วนใหญ่มีรสชาติเผ็ด มักจะรับประทานกับผักหรือมีผักเป็นส่วนประกอบของอาหาร อาหารบางชนิดใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อความอร่อย ตัวอย่างอาหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น น้ำพริกปลาร้า แจ่ว ลาบ ส้มตำ น้ำตก ซุปหน่อไม้ ตับหวาน ก้อย แกงอ่อม หม่ำ ไส้กรอกอีสาน เป็นต้น ภาคใต้มีภูมิประเทศเป็นทะเล ชาวใต้นิยมใช้กะปิและอาหารทะเลมาประกอบอาหาร รสชาติอาหารใต้จะเผ็ดร้อนและจัดจ้าน อาหารใต้ไม่ได้มีแต่เพียงความเผ็ดจากพริกเท่านั้น แต่ยังใช้พริกไทยเพิ่มความเผ็ดร้อนในอาหารอีกด้วย เนื่องจากภาคใต้มีชาวมุสลิมเป็นจำนวนมาก อาหารบางอย่างจึงเป็นอาหารของชาวมุสลิม และอาหารบางอย่างได้รับอิทธิพลจากประเทศเพื่อนบ้าน ตัวอย่างอาหารภาคใต้ เช่น แกงไตปลา คั่วกลิ้ง แกงป่า แกงเหลือง สตอผัดกุ้ง ข้าวยำน้ำบูดู ใบเหลียงผัดไข่ ขนมจีนน้ำยาใต้ ปลาทรายทอดขมิ้น ไก่กอและ น้ำพริกกุ้งเสียบ เป็นต้น นอกจากอาหารไทยจะได้รับความนิยมในประเทศแล้ว ยังได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ ทั้งที่มารับประทานในประเทศไทย หรือรับประทานจากร้านอาหารไทยในต่างประเทศ จากการจัดอันดับอาหารอร่อยที่สุดในโลกหลายปี พบว่ามีอาหารไทยติดอันดับด้วยเสมอ เช่น ส้มตำ ต้มยำกุ้ง แกงมัสมั่น แกงเขียวหวาน ผัดไทย เป็นต้น เราจึงควรภาคภูมิใจและช่วยกันอนุรักษ์ รักษาอาหารไทยให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป